สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนซิปกระเป๋าตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ
Loves you better
กระเป๋าตัวนี้นะคะ การเปลี่ยนซิปมองดูจะเหมือนง่ายนะคะ แต่ จะยากพอสมควรอยู่นะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องเลาะซิปเก่าออกมาให้ได้ก่อนนะคะ
bad mood.
ราคางานเปลี่ยนซิปนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 80 บาท 100 บาท หรือ 120 150 อะไรก็ ว่าไปตามความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ
But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
พอเราเลาะซิปออกมาได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาซิปที่เราจะเปลี่ยนนะคะ มาทำการวัดขนาด เอาซิปเดิมเขามาทาบวัดได้เลยนะคะ ซิปที่เราใช้นี้จะเป็นซิปที่ขายเป็นเมตรนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวซิปเข้าขายแยกนะคะ วิธีการใส่หัวซิปก็ประมาณนี้นะคะ ยัดสองฝั่งเข้าให้ได้เท่ากัน แล้วก็ดึงประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะลองใส่ให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ต้องแยกมันออกจากกันนะคะ เวลาที่เราใส่ซิปกระเป๋า
Squeeze it till it bleeds through.
เริ่มใส่ข้างหนึ่งก่อนนะคะ
I could be a good girl, keep quiet for
ให้เพื่อนๆดึงซิปนะคะ เวลาที่เราใส่ซิป พวกที่เป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นอะไรที่ ลื่นๆแบบนี้นะคะ ให้ดึงซิปไว้ให้ผ่อน ตัวกระเป๋าใส่นะคะ
Is that a hard pill to swallow? Till I have a reason why going for the kill till you're left hollow.
จากนั้นเราก็จะแยกซิปออกจากกันนะคะ เวลาเราติดซิปกระเป๋าเราต้องแยกซิปออก เป็นสองฝั่งนะคะ ไม่งั้นเราจะติดไม่ได้
Poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. I might Peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
จากนั้นเราก็มาใส่หัวซิปนะคะ ใส่ก็เหมือนที่เราสอนนะคะ ก็คือสองฝั่งต้องเท่ากันนะคะ ต้องยัดซิปเข้าไปพร้อมๆกัน จากนั้นเราก็จะเย็บยึดตัดนะคะ ขั้นตอนนี้จะยากนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นการสอยไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจับยาก
Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me.
ตรงไหนที่มันหนามากๆเราก็ใช้มือหมุนเอานะคะ กันเข็มหัก
Color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit?
อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ รูดซิปมาแล้วก็มาร์กสองฝั่งให้เท่ากัน
Come cry to you, but I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why
ข้างนี้จะทำยากนิดหนึ่งนะคะ
you're left hollow. Is that a hard pill to
บางคนอาจจะใช้วิธีการสอยยึดไว้ก่อนก็ได้นะ ถ้าเราทำไม่ได้นะคะ การยัดซิปเข้าไปมันก็จะยากนิดหนึ่ง
Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow.
Is that a hard pill to swallow? Could I till I have a reason why?
ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ การเปลี่ยนซิปกระเป๋านะคะ มันจะยากแค่ตรงที่เราตัดก้นนะคะ อันนี้ก็มีความย่นนิดหน่อยนะคะ แต่ก็พอใช้ได้
Poor baby. Think I'll be a bad girl. Have fun with you.